สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมานำเสนอบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่าวันนี้บอร์ดกยท.แจงเดือดหลังแนะชาวสวนยางงดกรีดยางหยุดขายน้ำยาง1 เดือนหวังดัดหลังพ่อค้าแสบกับตาลปัตรโดนทัวร์ลงอย่างหนักดราม่า เพราะสังคมไทยตกเป็นเหยื่อลัทธิหวังพึ่งนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นายสุนทรรักรงค์กรรมการการยางแห่งประเทศไทยหรือบอร์ดกยท.และก็เลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยได้เผยกับนักข่าวฐานเศรษฐกิจว่าความพยายามของผมทั้งชีวิตเพื่อแก้ปัญหาราคายางพาราไทยเสียสละเวลาทุนทรัพย์แม้กระทั่งความสุขในครอบครัวตั้งใจว่าจะสร้างสังคมตื่นรู้ในหมู่กลุ่มชาวสวนยางเพราะต่อสู้มาถึงทุกวันนี้จนชาวสวนยางมีเครื่องมือที่ดีกว่าพืชอื่นคือพรบการยางประเทศไทยพ.ศ. 2558 ฝันสูงสุดของผมคือชาวสวนยางจัดการตนเองให้พืชอื่นได้เห็นเป็นแบบอย่างเป็นกลยุทธ์ทำศึกให้ทะลุสักแนวนั่นเองทำจากกลุ่มเล็กๆในสมาคมเกษตรกรชาวสวนยาง 16 จังหวัดภาคใต้เหมือนเครือข่ายภาคประชาสังคมทั่วไปที่ไม่อยากทำแนวกว้างการทำแนวลึกไม่เหนื่อยมากไม่ต้องปวดหัวที่ต้องอดทนกับมวลชนที่ยังล้าหลังพอผมมาทำแนวกว้างในนามสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยมวลชนกว้างขึ้นหลากหลายมากขึ้นต้นทุนทางองค์ความรู้แต่ละคนไม่เท่ากันเป็นจริงครับต้องเหนื่อยหนักมากอธิบายไป10ต้องถอยกลับมา1เพื่อรอคอยคนที่ตามไม่ทันบางคนอ่านแค่4บรรทัดจริงๆนายสุนทรกล่าวว่าผมพยายามสร้างคนรุ่นใหม่มาสืบทอดอุดมการณ์แต่หลายคนถอดใจอดทนไม่พอและบอกว่าธุระไม่ใช่เพราะพี่น้องชาวสวนยางไม่แตกต่างจากเกษตรกรทั่วไปติดกับดักระบบอุปถัมภ์รอให้คนอื่นช่วยเหลือไม่เปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเองอยากได้ความสุขสำเร็จรูปพอไม่ได้ดังใจก็บ่นและกล่าวโทษผู้อื่นที่อาจกลายเป็นเรื่องธรรมดาในสังคมไทยนั่นเองพี่น้องชาวสวนยางส่วนใหญ่หวังพึ่งพารายได้จากการขายยางเพียงอย่างเดียวด้วยเกษตรเคมีที่มีเชิงเดี่ยวชีวิตจึงทนทุกข์ อยู่ในวังวนของราคายางที่ผันผวน มีหนี้สินรายได้ไม่พอรายจ่ายสุขภาพย่ำแย่ ทำงานหนักให้นายทุนร่ำรวย แต่ตัวเองกลับยากจนลงทุกวัน จนแทบจะรักษาสวนยางเอาไว้ไม่ได้ สภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางประเทศไทยเห็นปัญหานี้อย่างชัดแจ้ง เรามีงานวิจัยที่ให้คำตอบได้ว่าปัญหาราคายางไม่มีรัฐบาลไหนแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำด้วยฝีมือของตัวเอง ราคายางขึ้นลงตามกลไกตลาดที่ไม่เคยมีความเป็นธรรม บางช่วงราคายางสูงเพราะปัจจัยภายนอกทั้งสิ้น เช่นราคาน้ำมันดิบ เศรษฐกิจโลกรวมถึงความต้องการใช้ยางธรรมชาติที่มากขึ้นด้วย ปัจจัยอื่นเช่นจีนเปิดประเทศในอดีตหรือแม้กระทั่งสถานการณ์โควิดในปัจจุบันที่ทำให้ความต้องการถุงมือยางทางการแพทย์เพิ่มมากขึ้น พวกเราเคยต่อสู้เรียกร้องราคายางชุมนุมประท้วงปิดถนนเราทำมาหมดแล้ว แกนนำถูกดำเนินคดีและพี่น้องชาวสวนยางก็ไม่เคยได้ราคายางที่สูงขึ้น พวกเราจึงต้องผลึกทางความคิดว่าจะต้องแสวงหาหนทางใหม่ที่ไม่ใช่วิธีการแบบเดิมๆให้ผลของการต่อสู้พี่น้องสามารถกินได้สัมผัสได้และมีการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนเพื่อยกระดับได้และก็พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรชาวสวนยางได้ชูประเด็นชัดเจนปัญหาของเกษตรกรชาวสวนยางอยู่ที่รายได้ไม่ใช่ราคาเราจึงชักชวนให้พี่น้องทำสวนยางยั่งยืนทำเรื่องสวัสดิการเกษตรกรชาวสวนยางสิทธิคนกรีดยางและสำคัญคือการแก้ปัญหาชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็คือบัตรสีชมพูกว่า 6 ล้านไร่ 400,000 รายจนผลักดันให้พี่น้องกลุ่มนี้เข้าถึงนโยบาย มาตรการช่วยเหลือจากรัฐเช่นโครงการประกันรายได้การเยียวยาผลกระทบจากโควิดเพราะที่ผ่านมาพี่น้องชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากรัฐมิหนำซ้ำยังถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้บุกรุกทำลายป่าเรายังต้องต่อสู้ผลักดันเพื่อให้พี่น้องชาวสวนยางบัตรสีชมพูสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางบัตรได้เหมือนบัตรสีเขียวเพื่อใช้สิทธิตามพรบการยางแห่งประเทศไทยเท่าเทียมกันและการแก้ไขปัญหาสิทธิการใช้ประโยชน์ที่ดินตามกฎหมายภายใต้พรม 26 พฤศจิกายน 2561 เพื่อให้พี่น้องอาศัยและทำกินในที่ทับซ้อนป่าไม้ยุติปัญหาขัดแย้งกับรัฐเมื่อมีหนังสือแสดงสิทธิการใช้ประโยชน์ที่ดินของรัฐก็สามารถขอรับทุนสนับสนุนการปลูกแทนกับการยางแห่งประเทศไทยได้ประเด็นเรื่องราคายางเป็นหลักการว่าพวกเราไม่อยากสู้เพราะไม่ถนัดไม่เก่งจึงเรียกร้องหาคนที่มีความสามารถมาช่วยกันหาทางออกแต่เราก็ใช้ชุดความคิดสวนยางยั่งยืนแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำพี่น้องชาวสวนยางยังมีรายได้อื่นจากสวนยางเพียงพอเราประกาศหยุดกรีดทั้งประเทศถ้าเป็นสวนยางเชิงเดี่ยวจะไม่สามารถทำได้จะทำให้ไทยมีอิทธิพลชี้นำราคายางโลกได้จริงเพราะเราถอดบทเรียนแล้วว่าชุดความคิดเดิมๆการแทรกแซงราคายางแปรรูปยางเพื่อมูลค่าการใช้ยางในประเทศมันไม่ work และไปไม่ถึงไหนอาจเป็นวิธีที่ถูกต้องครับแต่ช้าไม่ทันการมาเลเซียและทั่วโลกไปไกลแล้วแต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนั่นเองครับผม ชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังครับ